จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างเฟเยนูร์ดพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเฟเยนูร์ดเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยชนะ สอง เกมแล้วก็เสมอ สาม เกมด้วยกัน โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในศึก เอ ดี วี ซี ลีกเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะไปเสมอโกนิงเก้นนะครับผม สอง ประตูต่อ สอง โดยภาพรวมนะครับพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะโอเคแม้ว่าจะเก็บผลการแข่งขันชนะได้ค่อนข้างจะยากก็ตามแต่นะครับส่วนทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับพวกเขาชนะถึง สี่ เกมด้วยกันแล้วก็หลุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็เพิ่งจะบุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นดูฟอร์มจะร้อนแรงยิ่งกว่านะครับ head to head ของทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเลเวอร์คูเซ่นหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า แม้ว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นจะดูเหนือกว่าก็ตามแต่นะครับ แต่การที่บุกไปเยือนเฟเยนูร์ดนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเฟเยนูร์ดคิดว่าน่าจะสามารถยันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไว้ได้ครับ ไปกันที่คู่ระหว่างอตาลันตาพบกับอาร์เซนอลนะครับอตาลันตามาในฐานะของแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ไม่สู้ดีเลยนะครับ พวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึงสามเกมอ่าสามเกมด้วยกันนะครับ โดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกกัลโช่เซเรียอานี่ก็เพิ่งจะกลับมาชนะอตาลันตาได้ สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งก่อนหน้านั้นพวกเขาก็แพ้มา สอง เกมรวดนะครับผมโดยภาพรวมแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าอตาลันตายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นซีซั่นนี้ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยชนะถึง สี่ เกมด้วยกันแล้วก็หลุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปชนะอาร์เซนอลอาร์ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ววันนี้ก็จะได้เดคแคนไลส์นะครับที่ติดโทษแบนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็กลับมาในเกมนัดนี้แม้ว่าจะยังไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดก็ตามแต่แต่ทางฝั่งของอาร์เซนอลก็ถือว่าจัดทัพได้อย่างน่าได้อย่างลงตัวนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอาร์เซนอลบังคับชนะ ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าฝั่งของอาร์เซนอลนั้นดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ได้กำลังหลักกลับมาอย่างเดคแคนไลส์ในวันนี้ก็ทำให้แดนกลางนั้นดูจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งทางฝั่งของอตาลันต้านั้นก็ต้องบอกว่าพวกเขายังปรับทัพจูนทีมในช่วงต้นซีซั่นไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะบุกไปชนะมีสูงมากๆเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับ <coughs> ไปกันที่คู่ระหว่างโมนาโกนะครับผมพบกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับโมนาโกเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าโดดเด่นมากนะครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลย เสมอเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็ชนะถึง สี่ เกมด้วยกัน แต่โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปชนะโอแซศูนย์สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องบอกว่าฝั่งของโมนาโกในช่วงต้นซีซั่นนี้มีการมีฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมกว่านะครับโดยที่ ห้า เกมในศึกลาลิกาสเปนพวกเขาเป็นทีมเดียวที่ชนะมา ห้า เกมรวดเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของบาร์เซโลนาในตอนนี้นะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะจิโรนาสี่ประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าการทำงานของฮันซี่ฟิกน่าสนใจมากๆนะครับกับการผสมผสานระหว่างตัวเก่าแล้วก็ตัวดาวรุ่งได้อย่างลงตัวมากๆแล้วก็มีเกมรุกที่จัดจ้านน่าน่าน่าดูชมจริงๆนะครับ head to head ของทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของโมนาโกนะครับที่ชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์แต่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมพวก friendly match นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของบาร์เซโลนาหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าฟอร์มทั้งคู่จะค่อนข้างจะดูดีเช่นเดียวกันนะครับทางฝั่งของโมนาโกก็ค่อนข้างจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่ต้องบอกว่าเกมรุกของฝั่งบาร์เซโลนานั้นค่อนข้างจะจัดจ้านและก็ดูน่ากลัวมากๆนะครับดังนั้นมีโอกาสที่บาร์เซโลนาจะยิงได้หนึ่งสกอร์มีแน่นอนแล้วก็ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีเฟเยนูร์ดอาร์เซนอลและก็ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ